ฉันว่าฉันทำให้ดีกว่านี้ได้อีกนะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูสาลี่ไคละมั่งในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง เครื่องหมายอัศเจรีย์นั่นเองนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า เครื่องหมายอัศเจรีย์เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันเป็นยังไงนะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีย์นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียน คุณครูก็จะแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทราบก่อนนะคะว่า เราเรียนเรื่องนี้กันเพื่ออะไรนะคะ 1. บอกความหมายของเครื่องหมายอัศเจรีย์ได้นั่นเองนะคะ 2. อ่านและเขียนเครื่องหมายอัศเจรีย์ได้ 3. เห็นความสำคัญของการใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์นั่นเองนะคะ เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะว่าเครื่องหมายอัศเจรีย์ที่คุณครูพูดถึงอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะ ไปตามชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทบทวนเครื่องหมายที่ ได้เรียนกันไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่า เครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องค่ะไม้ยมกนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งล่ะคะและอีกอันหนึ่งล่ะคะ เครื่องหมายทับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านคำที่มีไม้ยมกนะคะว่าเด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่านะคะ คำแรกนะคะคำว่าเด็กๆให้นักเรียนสังเกตนะคะเห็นไหมคะมันจะมีไม้ยมกข้างหลังเวลาเราเขียนเวลาเราอ่านคำกันเราก็จะเป็นเด็กๆอย่างนี้คะ ต่อไปนะคะ จริงๆ ต่อไปค่ะ เล็กๆเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันจะคือไม้ยมกมันก็คือ เขียนไว้ข้างหลังคำที่เราจะอ่านซ้ำกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะอีกคำหนึ่งค่ะเบาๆ ลองทายดูนะคะว่าเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรคะนักเรียนทราบไหมคะเคยเห็นไหมคะ คือเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องนะคะมันคือเครื่องหมายอัศเจรีที่คุณครูพูดถึงเมื่อตอนต้นคลิปนั่นเองนะคะว่าเราจะเรียนเรื่อง เครื่องหมายอัศเจรีนั่นเองนะคะ นักเรียนดูรูปแบบไว้นะคะว่าอันนี้คือเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าเครื่องหมายอัศเจรีนี้มันมีไว้ทำอะไรนะคะมันจะเหมือนกับไม้ยมกหรือมันจะเหมือนทับหรือเปล่า มันจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง ตามไปดูค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีนะคะมันจะเป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนหลังคำหรือข้อความที่แสดงอาการ ตกใจนั่นเองนะคะ อันดับแรกเรามาทำไมคะลองฝึกเขียนเครื่องหมายอัศเจรีกันก่อนนะคะ ให้ทำไมคะ ลากลงมานะคะ แล้วก็จุด มันจะไม่ค่อยจุดเท่าไหร่ของคุณครูนะคะเราก็ทำไมคะลากลงมาเป็นเส้นตรงแล้วก็ จุด ลากลงมาเป็นเส้นตรง จุด ลากลงมาเป็นเส้นตรง แล้วก็จุดนะคะ ลากลงมาเป็นเส้นตรง แล้วก็จุดนะคะ นักเรียนลองเขียนตามคุณครูนะคะคือทำไมคะลากเส้นตรงลงมานะคะแล้วก็ จุดนั่นเองนะคะอันนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีนะคะนักเรียนลองฝึกตามคุณครูด้วยนะคะ เรามาฝึกเขียนเครื่องหมายอัศเจรีย์กับคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ นักเรียนดูนะคะคำที่มันจะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์อยู่ข้างหลังมันคือคำที่แสดงเหมือนอาการเราตกใจหรือว่านั่นเองนะคะ นักเรียนลองมาดูนะคะ มาดูคำแรกก่อนไปไว้คำว่าโอ้โห อย่างนี้นะคะ เราก็ทำไมคะ เขียนคำว่าโอ้โห ให้นักเรียนลองเขียนคำนะคะ โอ้โห แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายอัศเจรีย์นั่นเองนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งล่ะคะ ช่วยด้วยช่วยด้วย นักเรียนลองฝึกเขียนนะคะ ตามคุณครูนะคะ ช่วยด้วย แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เครื่องหมายอัศเจรีย์นะคะ เราจะให้เราเขียนเครื่องหมายอัศเจรีย์ข้างหลัง เราจะได้ทราบว่าประโยคนี้ทำไมคะ หรือคำนี้มันคือคำที่แสดงอาการตกใจนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ช่วยด้วย ช่วยด้วยทำไมคะ ลูกหมาตกน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นคำว่าโอ้โห โอ้โห ทำไมบ้านหลังนี้ใหญ่จัง แบบนี้ค่ะ คือแบบอาการแสดงอาการตกใจนั่นเองนะคะเรามาเข้าสู่ใบงานของเรานั่นเองนะคะ ใบงานที่ 5 เรื่องฝึกเขียนเครื่องหมายอัศเจรีย์นั่นเองนะคะ ก็ทำไมคะ ให้นักเรียนลองฝึกเขียนเครื่องหมายอัศเจรีย์ตามที่อันแรกนะคะ แล้วก็พอมาตอนที่ 2 ให้นักเรียนทำไมคะ เติมเครื่องหมายหลังคำอุทานและฝึกอ่านนะคะสรุปบทเรียนวันนี้นะคะ เครื่องหมายอัศเจรีย์เป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนหลังคำหรือข้อความที่แสดงอาการตกใจ ตัวอย่างคำนะคะคำว่า อุ๊ย อ๋อ ว้าย ชโย โอ้โห อะไรนั่น แบบนี้เป็นต้นนะคะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนเรื่องเครื่องหมายอัศเจรีย์คุณครูก็ฝากนักเรียนให้ไปทบทวนคำที่ใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์และคำที่ใช้ไม้ยมกและคำที่มีเครื่องหมายทับ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกและทบทวนอ่านคำนะคะสำหรับวันนี้คุณครูสาลีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากนักเรียนทุกคนช่วยติดตามคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย